ค่ะสวัสดีค่ะทุกคนเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับวิชา Ceramic Decoration หรือว่าการตกแต่งลวดลายเซรามิกโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์วัชรินทร์แซ่เตียค่ะ ค่ะใน EP นี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องของประวัติศาสตร์การตกแต่งลวดลายเซรามิกหรือว่าเครื่องปั้นดินเผากันนะคะการใช้เทคนิคในการสร้างลวดลายนะคะในยุคเริ่มแรกหลังจากการ เขียนสีแล้วก็การใช้เชือกทาบแล้วมนุษย์จะเริ่มมี วิวัฒนาการในเรื่องของการแกะสลักซึ่งจะได้อิทธิพลมาจาก ใน ภาชนะชนิดอื่นอย่างเช่นในสมัยราชวงศ์ชางในประเทศจีนนะคะก็เป็นสมัยแรกๆของการทำเซรามิกก็จะได้ เทคนิคการแกะสลักลวดลายซึ่งเลียนแบบภาชนะ สำริดของจีนเองในสมัยเดียวกันในสมัยชางนะคะแล้วก็ ต่อมาก็มีการพัฒนาการแกะสลัก นะคะแกะสลักแล้วเคลือบด้วยเคลือบขี้เถ้าซึ่งเรียกว่าเซราดอนนะคะในยุคต่อๆมาก็จะพบการเขียนสีใต้เคลือบนะคะอย่างเช่นในราชวงศ์หยวนในประเทศจีนเองนะคะการเขียนสีบนเคลือบ ในสมัยราชวงศ์ชิงแล้วก็ การใช้เทคนิคการฝังดินสีในประเทศเกาหลีใต้ การใช้เทคนิคในการสร้างลวดลายนะคะตัวอย่างในภาพนะคะก็จะเป็น เซรามิก ในสมัยราชวงศ์ชางของประเทศจีนนะคะซึ่งได้รับอิทธิพลมาจาก ภาชนะ ที่เป็นภาชนะที่เป็นโลหะ นะคะหรือว่าเขาเรียกว่าภาชนะสำริดนะคะก็ เซรามิกที่แกะสลักขึ้นมานะคะแล้วก็เผาเนี่ยมีไฟ โดยใช้อุณหภูมิที่ค่อนข้างสูงนะคะก็จะใช้สำหรับ ในสังคมชั้นสูงในสมัยนั้นหรือว่าในราชวงศ์นะคะ ต่อมานะคะในสมัยโจวนะคะก็ได้สืบทอดวัฒนธรรมเดิมแล้วก็มีการพัฒนาในเรื่องของการเคลือบนะคะแล้วการใช้สีเคลือบ นะคะโดย ใช้การแกะสลักลวดลายเป็นพื้นฐานในการสร้าง ชิ้นงานด้วยแล้วก็ต่อมานะคะในสมัยราชวงศ์ถัง นะคะก็มีการสร้างลวดลายนะคะโดยการใช้เคลือบสี นะคะโดย ในสมัยนั้นก็จะเป็นเคลือบสีที่มีอุณหภูมิต่ำ นะคะโดยเขาเรียกว่า ถังซานฉ่ายหรือว่าคนไทยเรียกว่าถังสามสีนะคะจะได้จำง่ายๆจดจำกันง่ายๆโดยการใช้สีเคลือบนะคะ สามสีนะคะมาตกแต่งลวดลายบนภาชนะ ที่ขึ้นรูปมานะคะ อันนี้ก็เป็นภาชนะถังสามสีเช่นเดียวกันนะคะก็เป็นการขึ้นรูป โดยการใช้แรงบันดาลใจต่างๆแล้วก็ใช้เคลือบนะคะซึ่งเป็นเคลือบไฟต่ำ นะคะก็มีส่วนผสมของ ตะกั่วอยู่ด้วยนะคะในสมัยนั้นก็ไม่ทราบในเรื่องของพิษของตะกั่วแต่ว่าในเคลือบที่ได้ออกมาเนี่ยก็มีความงามไม่น้อยเลยทีเดียวในสมัยถังก็มีการใช้ เทคนิคดินสีสองสีนะคะหรือ คนไทยก็เรียกว่า ลวดลายหินอ่อนนะคะโดยการขึ้นรูปโดยการใช้ดินสองสีนะคะมานวดเข้าด้วยกันให้เกิดเป็นลายหินอ่อน นะคะใน สากลก็เรียกว่าอาเกตนะคะ agate ware นั่นเองนะคะก็คือ เป็นการขึ้นรูปโดยการใช้ดินแล้วก็ เมื่อขึ้นรูปเสร็จแล้วนำมาขัดก็จะเกิดลวดลายเป็นคล้ายๆลวดลายของหินอ่อนสวยงามมากค่ะ ในสมัยซองก็เกิดการทดลองเคลือบนะคะโดยในสมัยซองเนี่ยเคลือบก็ทั้งหมดก็จะเป็นเคลือบขี้เถ้า นะคะก็โด่งดังมากเลยนะคะ เคลือบมีหลายสีมากเลยอะค่ะก็มีทั้งสีน้ำตาลสีเขียวสีฟ้าสีแดงนะคะเป็นยุคที่ ประสบความสำเร็จในการทำเครื่องปั้นดินเผาเป็นอย่างมากนะคะโดยการใช้ลวดลายก็จะเป็นการตกแต่งด้วยการแกะสลักแล้วก็เมื่อเคลือบ ด้วยขี้เถ้าลงไปแล้วเนี่ยมันจะเกิดการตกล่องแล้วทำให้เกิดลวดลายที่ชัดและก็สวยงาม นะคะอย่างภาพที่เห็นเลยนะคะ เราจะเห็นสีของเคลือบแล้วก็ลวดลายที่มันค่อนข้างที่จะ ลงตัวเป็นอย่างมากนะคะ การแกะสลักก็ฝีมือปราณีตมากเลยนะคะอันนี้ก็เป็น เซรามิกในสมัยซองเช่นเดียวกันนะคะก็มีการแกะสลักลวดลายก่อนนะคะแล้วก็เคลือบ ด้วยการใช้เคลือบขี้เถ้านะคะซ้ายมือสุดก็คือเคลือบขี้เถ้าสีน้ำตาลแล้วก็ ส่วนภาพตรงกลางก็เป็นเคลือบขี้เถ้าที่ได้สีเขียวนะคะส่วนขวามือก็เป็นเคลือบขี้เถ้าที่ ให้สีออกฟ้าหรือว่าน้ำเงินนะคะทั้งหมดเป็นการใช้ ออกไซด์ให้สีทั้งสิ้นนะคะ ในส่วนของ ในสมัยซองที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากก็คือ เคลือบสีเขียวไข่กาหรือว่าเคลือบเซราดอนสีเขียวไข่กานี่ เป็นคำศัพท์เฉพาะสำหรับคนไทยที่ใช้เรียกนะคะ มีอีกคำศัพท์หนึ่งเรียกว่าสีลาดลนะคะอันนี้เป็นศัพท์เฉพาะของคนไทยเช่นเดียวกันส่วนในต่างชาติเรียกว่าเซราดอนนะคะทั่วโลกก็จะเรียกว่าเซราดอนมีชื่อเสียงมากที่สุดนะคะในประเทศจีน ในสมัยซองก็คือเตาของลุงชวนนะคะเตาลุงชวนลุงชวนนะคะอ่านกันประมาณนี้นะคะ ก็ เคลือบที่เห็นนะคะก็จะเป็นสีเขียวหยก นะคะมีหลายเฉดสีมีสีเขียวมีสีเขียวอมน้ำตาลมีสีเขียวอมฟ้าแล้วก็ มีสีเขียวที่มันออกฟ้ามากๆก็มีนะคะขึ้นอยู่กับอุณหภูมิขึ้นอยู่กับบรรยากาศและขึ้นอยู่กับ ขี้เถ้านะคะแล้วก็สำคัญที่สุดขึ้นอยู่กับเนื้อดินด้วยนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างที่เห็นก็คือเนื้อดินมีสีขาวมากๆนะคะมีสีขาวเป็นประเภท พอร์ซเลนนะคะก็จะเคลือบเซราดอนก็ จะสามารถให้สีออกฟ้าได้ นะคะส่วนใบข้างบนก็จะเป็นเคลือบเซราดอนที่ให้สีเขียวเหมือนหยกนะคะเคลือบเซราดอนคือสวยมาก นะโดยเฉพาะถ้าใช้เคลือบบนภาชนะที่ แกะสลักนะคะแล้วก็เคลือบทับลงไปเนี่ย คุณสมบัติพิเศษของเคลือบขี้เถ้าชนิดเนี้ยมันจะ ตกลงไปที่ร่องลาย และทำให้ชิ้นงานดูนวลดูสวยดูลวดลายเนียบมากขึ้นอย่างที่เห็นนะคะอันนี้ก็เป็นในสมัยหยวนนะคะในสมัยต่อมา ก็ สร้างสรรค์นะคะและได้รับอิทธิพลต่อจากซอง นะคะก็ยังคงทำเซราดอน ที่มีสีฟ้าเขียวนะคะแล้วก็ทำเซราดอนที่มีสีน้ำตาลนะคะเซราดอน ใช้ออกไซด์ก็คือเฟอริกออกไซด์ซึ่งมีสีน้ำตาลเมื่อเผาในบรรยากาศ reduction firing นะคะโดยใช้เตาฟืนในการเผานะคะ ก็จะ ให้ สี จากสีน้ำตาลนะคะของเฟอริกออกไซด์เปลี่ยนเป็นสีเขียวหรือสีเขียวอมฟ้า นะคะก็อันนี้ก็เป็นในเรื่องของเคลือบเซราดอนนะคะแต่ที่อาจารย์จะเน้นให้เห็นก็คือเรื่องของลวดลายเมื่อมันอยู่ภายใต้เคลือบเซราดอนแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสีน้ำตาลหรือว่าสีเขียวหรือว่าสีเขียวอมฟ้าก็ดีมันทำให้ลวดลายดูดีขึ้นมากเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นภาชนะในสมัยหยวนก็พัฒนาจากสมัยซองนะคะ ส่วน ใบข้างบนนะคะด้านบนสุดเนาะเราจะเห็นว่าเคลือบเซราดอนเนี่ยมันจะให้สี สีเขียวเข้มนะคะเนื่องจากว่าดินนะคะที่ใช้เนี่ยเป็นสีน้ำตาลนะคะแต่ว่าเรามาโฟกัสที่ลวดลายที่เห็นนะคะก็ เมื่ออยู่ภายใต้เคลือบไม่ว่าจะเป็นเคลือบเซรอนสีฟ้าสี น้ำตาลสีเขียว ก็จะ เกิดความงามมากขึ้นนะคะในส่วนของใบตรงกลางที่เป็นสีเขียวนะคะ เมื่อ การแกะสลักของภาชนะเนี่ยไม่มีเคลือบนะมันก็จะให้อีกอารมณ์หนึ่งนะคะ ในส่วนของลวดลายนะคะในสมัยซ้องมาถึงสมัยหยวนเนี่ย ลวดลายก็มักจะ เป็นลวดลายจากดอกบัวนะคะ เขาจะพูดถึงเรื่องของ ศาสนาเป็นส่วนใหญ่ นะคะศาสนา ก็มักจะนิยม ใช้ลวดลายที่เกี่ยวข้องกับศาสนานะคะตั้งแต่สมัยซ้องมาถึงสมัยหยวนนะคะ ในสมัยหยวนนะคะ มีภาชนะที่มีชื่อเสียงนะคะ เรียกว่าภาชนะลายครามนะคะก็ใช้สีใต้เคลือบสีน้ำเงินนะคะเขียนบนภาชนะที่มีสีขาว ส่วนมาก ก็จะเขียนเป็นลวดลายดอกไม้ลวดลายสัตว์มงคลลวดลายพืชลวดลายสัตว์มงคลซึ่งลวดลายที่เราเห็นเนี่ยก็จะได้รับอิทธิพลมาจาก ทางยุโรปแล้วก็ตะวันออกกลางด้วยเนื่องจากว่าในสมัย ฮั่นนะคะในสมัยฮั่นเนี่ยมีการเดินทางติดต่อกับทางตะวันออกกลางแล้วก็ทางยุโรปนะคะทางตอนต้นของยุโรปจึงทำให้เกิดการส่งต่ออิทธิพลจากลวดลายนะคะมาสู่จีนหรือว่าทวีปเอเชียนะคะทำให้เกิดลวดลายที่มีการผสมผสานกันระหว่างเอเชียและตะวันออกกลางแล้วก็ยุโรปด้วย นะคะ ก็จะลวดลายที่เห็นก็ถ้าเรานึกถึงความเป็นตะวันออกกลางก็จะคิดออกไปได้ว่ามันจะเป็นตะวันออกกลางไหมหรือว่าเราจะคิดให้มันไปเป็นยุโรปก็ได้เหมือนกันเพราะว่าลวดลายเหล่านี้คล้ายๆกันนี้เราก็จะไป เห็นทางฝั่งยุโรปซึ่ง สิ่งหนึ่งที่เราไปเจอที่นู่นอาจจะเป็นออเดอร์จากประเทศจีน ไปสู่ที่นู่นไปขายที่นู่น แล้วก็ได้รับอิทธิพลจากจีนนะคะในการสร้างลวดลายด้วย ในสมัยหยวนนะคะได้มี การใช้เทคนิคสกาฟิโตด้วยนะคะทำให้เกิดลวดลายโดยการ engobe นะคะแล้วก็การขูดนะคะออกจาก เอาดินออกจากภาชนะนะคะและทำให้เกิดลวดลายแล้วก็นำไปเผาก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่ ทำกันง่ายแต่ว่า จะสวยหรือไม่สวยก็ขึ้นอยู่กับการออกแบบลวดลายของเรานะคะ ลวดลายที่เห็น ในภาชนะของจีนส่วนใหญ่นะเราจะเห็นเป็นลวดลายดอกไม้นะคะซึ่งมันมีความหมายที่ดีและมีความหมายที่เป็นมงคล นะคะโดยส่วนมากประเทศจีนจะชอบ การใช้สัญลักษณ์ของความเป็นมงคล นะเข้ามาออกแบบในภาชนะ นะคะอันนี้เป็นแนวคิด ที่ค่อนข้างที่จะเป็นสากลนะคะ เกาหลีในอดีตนะคะก็จะ พบนะคะการใช้เทคนิคนะการขูดลวดลายและฝังดินสีลงไปในลวดลายที่ขูดนะคะเรียกว่าเทคนิคอินเลย์ นะคะในสมัยโคโยนะคะในสมัยโคโยของประเทศเกาหลีนะคะ เทคนิคนี้เมื่อขูดแล้วก็เมื่อขูดลวดลายเสร็จแล้วเอาดินสีนะคะสีขาวแล้วก็สีดำนะคะ ไปฝังลงบนภาชนะ และ ทำการเคลือบด้วยเซลดอนเรียกเทคนิคนี้ว่าสังกำ อันนี้ก็จะเป็นภาชนะสังกำในประเทศเกาหลีใต้นะคะที่เคลือบด้วยเซลดอนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีความสวยงามแล้วก็ พื้นผิวของภาชนะ ถ้าดูใกล้ๆแล้วจะดูไม่ออกเลยว่าเป็นการทำอย่างไร ถ้าคนไม่รู้ว่าเทคนิคนี้ทำอย่างไรก็จะไม่รู้เลยว่าทำอย่างไรเพราะจะไม่มีร่องรอยของการใช้พู่กันเกิดขึ้น ลวดลายที่เกิดขึ้นจะเนียนไปกับผิวของเคลือบ เนียนไปกับผิวของภาชนะเลยนะคะก็จะไม่รู้เลยว่าทำอย่างไรเกิด ลวดลายขึ้นได้อย่างไรเพราะมันเนียนแล้วก็สวยมาก อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะเกิดจากการขูด แล้วก็ฝังสีลงไปแล้ว ถึงเคลือบด้วยสีเขียว เซราดอนอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วนำไปเผา นะใบทางขวามือค่ะ ใช้วิธีการสแตมป์ลาย นะดอกเบญจมาศ แล้วก็ใช้ดินสีขาวฝังลงไปในลายที่สแตมป์ แล้วก็ ตกแต่งให้สวยงามนะคะให้ลายเบญจมาศชัดเจนแล้วจึงนำไปเคลือบด้วยเซราดอน นะแล้วก็ยังพบ การใช้ การ engobe สีดำนะคะการ engobe สีดำ แล้วก็ การขูดออก ขูดลวดลายออกนะคะเป็นเทคนิค sgraffito นั่นเองนะคะในประเทศเกาหลีแล้วก็เอาไปเคลือบเซราดอนด้วยนะคะ ก็ จะมีการใช้เคลือบนะคะ สีดำ นะคะแต่ว่ามีการใช้เทคนิค อื่นร่วมด้วยอย่างเช่นใบขวามือสุดนะคะมีการใช้เคลือบสีดำแล้วก็มีการใช้สลิปสีขาว เขียนทับอีกครั้งหนึ่ง ส่วนใบซ้ายมือนะคะ มีการสแตมป์ลายนะคะดอกเบญจมาศก่อนนะคะแล้วก็ ใช้ ดินสีขาว อุดลงไปในร่องลายแล้วก็ใช้เคลือบสีดำ นะคะ ชุบนะคะ ในภายหลังแล้วก็ขูดเคลือบสีดำออกอีกครั้งหนึ่ง แล้วจึงนำไปเผานะคะเป็นเทคนิคที่ค่อนข้างที่จะใช้ความหลากหลายของเทคนิคเพราะว่าคนเกาหลีเชี่ยวชาญในเรื่องของการทำเซรามิกเป็นอย่างมาก เกาหลีจีนสองประเทศนี้เชี่ยวชาญในการ ทำเครื่องปั้นดินเผาเป็นอย่างมากคือฝีมือไม่หนีกันเลย นะคะแล้วก็ ยัง พบเทคนิคพุนซองนะคะเทคนิคพุนซอง ในศตวรรษที่ 15-16 ของประเทศเกาหลีเทคนิคพุนซองก็เป็นเทคนิคที่ ใช้การ mix นะคะการ mix นะคะในภาพซ้ายมือที่เห็นก็จะใช้เทคนิคการขึ้นรูปด้วยแป้นหมุนแล้วก็ engobe ด้วย สีขาวแล้วก็ขูดลาย sgraffito แล้วก็ มีการเคลือบด้วยเซราดอนนะคะ ใบขวามือก็เช่นเดียวกันแต่ว่าเคลือบด้วยเคลือบใส แล้วก็ใบด้านบนนะคะก็ใช้เทคนิค sgraffito แล้วก็เคลือบด้วยเซราดอนส่วนดินจะเป็นดินสีเข้มนะคะดินจะเป็นดินที่มีสีอยู่แล้วนะคะไม่ใช่ดินสีขาวก็จะใช้ดินที่เป็นดินที่มีสีเทาเข้มนะคะ เทคนิคพุนซองอีกรูปแบบหนึ่งก็คือการใช้การสแตมป์บนแป้นหมุนหรือการใช้สแตมป์บนแป้นหมุนนะคะส่วนใหญ่ก็จะทำเป็นภาชนะที่ทำในจำนวนมาก ก็ ภาพขวามือที่เห็นก็จะสแตมป์เป็นลายดอกเบญจมาศนะคะแล้วก็เป็น ลายวงกลมนะคะโดย เมื่อสแตมป์แล้วก็ขูดลายแล้วเนี่ยขูดลายบนแป้นหมุนนะคะสแตมป์ลายบนแป้นหมุนเสร็จแล้วทา engobe สีน้ำดินสีขาวแล้วก็ขูดแต่งอีกครั้งหนึ่งนะคะก็จะเห็นสีดินแล้วก็ดินที่ฝังอยู่ในลายแล้วก็จะเป็นลวดลายอย่างที่เห็นแล้วก็นำไปเคลือบแล้วก็เข้าเตาเผาอีกครั้งหนึ่ง ก็จะได้ภาชนะพุนซอง นี่ก็เป็นภาชนะเขียนสี ของเกาหลีเช่นเดียวกันนะคะ ก็เป็นภาชนะลายครามที่เกาหลีก็มีลายครามและมักจะเขียนลวดลายเกี่ยวกับความเป็นมงคลเช่นเดียวกันกับประเทศจีน ความเชื่อของคนเอเชียนะคะก็จะเชื่อในเรื่องของความเป็นมงคล นะเป็นดอกไม้มงคลเป็นลวดลายมงคล แล้วก็มีการเขียน สัตว์มงคลในภาพที่เห็นก็จะเป็นมังกร นะคะในเรื่องของมังกรนี่ทุกคนคงได้อาจจะรู้จักแล้วก็รู้จักมังกรอย่างคร่าวๆแล้วอย่างในประเทศไทยเราเองเราก็ได้รับอิทธิพลมาเช่นเดียวกันแล้วก็ได้รับอิทธิพลอย่างเช่น นิลมังกรหรือว่าม้านิลมังกรของเราก็เป็นอะไรที่เราเหมือนกับได้อิทธิพลมาเช่นเดียวกันเพราะว่า ม้านิลมังกร ก็คล้ายกับคิริน ในประเทศญี่ปุ่นคิรินในประเทศญี่ปุ่นก็คือ กิเลน หรือว่า มันในประเทศจีนก็คือปี่เซียะนั่นเองนะคะก็เป็นสัตว์ มงคลนะคะเราก็ได้รับอิทธิพลมาเหมือนกันในเรื่องของสุดสาครนะคะถ้าเกิดใครเคยได้ ดูหรือว่าใครเกิดทัน แต่เชื่อว่าถ้าเป็น นักศึกษาอยู่ตอนนี้ก็คือเกิดไม่ทันแน่นอนแต่วัยอาจารย์นี่คือเราได้รู้จักเรื่องนี้คือสุนทรภู่ท่านเป็นคนแต่งเรื่องนี้มาแล้วก็ได้มังกรมาผสมกับม้าเป็นสัตว์มงคล ของไทยอีกชนิดหนึ่งนะคะก็ได้อิทธิพลกันมา จบ EP นี้นะคะเราก็เดี๋ยวเราไปเจอกันใน EP ต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ